พาคุณผู้ชมไปรับบุญกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กับกิจกรรมตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานลูกจ้างตลอดจนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโครงการบรรพชาสามเณรฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีทางด้านของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรปลัดจังหวัดกำแพงเพชรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังเป็นการร่วมกันส่งเสริมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สร้างจิตอาสาและความสามัคคีของปวงชนชาวไทย และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นการให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมกันกับส่วนราชการ แล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะดำรงบำรุงพระพุทธศาสนากันต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ